ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่กับผม Earth Channel นะ วันนี้ก็อยู่ในสกินพีเวเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะไปไปเริ่มกันเลย ผมจะมาวันนี้ผมจะมาสอนสร้างอ่า มินิเกมนะ เป็น เซิร์ฟมินิเกม อ่าเข้าไปที่ ไอ พี ก็ มันแบบขึ้นมา พิมพ์ไปเลยครับว่า A G S Q จุด L E E T จุด C C อ่าแค่นี้ ก่อนที่สองครับ ก็พิมพ์เป็นชื่อ พิมพ์ตามนะตัวใหญ่ เลขตัวใหญ่ A G S Q เสร็จแล้ว ก็กด Add Server นะฮะ กดแล้วอ่ะ มาก็จะได้เซิร์ฟเวอร์มาแบบนี้นะฮะ ก็เข้าไปกันเลยครับ ไปดูกัน อ่ามาแล้วเดี๋ยวผมลืมปิดไปเลยครับ ลืมลืม อุ้ยกดผิด <laughs> อ่าผมจะเปลี่ยนเป็น อ่า เป่าธรรมดาที่ผมถนัดนะฮะ ก็ไปดูกันเลยฮะไป เล่นสกายวอลกัน มา ก็ไปอยู่กันที่ด่านแรกผมก็ไม่เก่งมากอะไร ไม่เก่งเลยมาก เรื่องปิงอย่างนะฮะ ก็มาเริ่มกันแต่อ้าวไม่มีอะไร ผมก็จะเอาดาบไม้ไปด้วยนะฮะ เนี่ยก็จะมีทางลงทางนี้ สักตาสองตานะ ไม่ดีเลยอะพวกชุด อาก ใส่ชุดไปเลย เองทองนี่ เราจะไปฆ่าอ่า ยังดีกว่ามันจะมีคนต่อมา เราจะแอบตีเขากัน นะ นะ มาดีมาดีมาดี มาดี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 มา มาดี มาดีมาดีมาดีแน่จริงอะมาดีมาดีมาดี มาดีมาดีมาดีกับลากับลา กับลา กับลา มาลามาลามาลา จริงแบบดี อ่ะ เราใจดีสักหน่อยนะ ให้ชุดเกาะเขาดีกว่า มา ไป ใจดีเป็นไงให้คน ให้คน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  ไม่ <laughs> เราขาสินะ เฮ้ยว่าง่ายนายอะ เจ้าขี้กาก ไอ้ขี้กากอ้ายอ้า เจ็บรถไฟ จะไปดี นะ เนี่ยเขาจะเดี๋ยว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  โอ้ อุ๊ย ใครครับ อ๋อเขายังไม่ตายเหรอนี่ ขอบใจ งั้นเราก็ไป อ่าแปลว่าเขาจะเป็นคน ทีมเดียวกันกับเรานะฮะ ผมตีเขาแล้วเขาไม่ตีผมแปลว่า ทีมร้าน จะมาอ่าใช่เขาบอกว่าใช่ กระโดดเออเกือบพลาด มีอะไรไหมไม่เห็น มา ต้องดูที่เผื่อมันรอยรังเรา ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไม อืม อืมคลิปที่แล้วผมก็สอน สร้างห้องลับใหม่นะฮะ ก็เป็นไงกันล่ะ ใครดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะ ก็ผมเป็นช anel ใหม่ นะ ก็ไปแบบเพิ่งเจอแอปนี้มานะ แล้วผมแบบผมเคยดูคนอื่นมา ใครยิงใครยิง อะไรวะ ใครยิงบอกมา เดี๋ยวพี่แม่ เออผมขอด้วยที่ผม อืม นอ ผมก็ไม่อยากเคสพวกภาษาอะไรบ้าบอคอแตกหรอกครับ <laughs> บ้าบอคอแตกเดียว นะ เพื่อนผมคนเมื่อกี้ล่ะ เขายังอยู่ไหมครับ เนาะ ยังอยู่ด้วยนายรอเราด้วย ไอ้มันขึ้นไปแล้วเราต้องขึ้นตามนะ นี่ผมไม่รู้จักเขาผมแค่ให้กางเกงเขาแล้วเขาก็เป็นพวกผมเลยครับ นะดีไหมล่ะ นอเอออย่าตีน ตีนี่ตบเลยนะ ตีเราเรานี่ตบเลยนะ ไปมีคนมา เออ ตกว่ะ เวลาใกล้หมดแล้วครับต้องรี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 บ เวลาใกล้หมดแล้วอ้อ ไม่ขอโทษด้วยที่พูดคำหยาบครับ โอ้ บักบักบัก ผมจะจะไปรอดบักโอ้ย ผมจะฆ่านี่ได้ รู้ว่ามันจะฆ่าผม เออเออ มันตกลงมาแล้ว นายขอดับเล็กน้อย นายนาย อ้อ อ้อเอื้อผมตาย อ่า อ่าก็มาเจ็ดนาทีแล้ว ผมก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยล่ะ สวัสดีครับ